ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาหาตัวละคร Warframe กันอีกเช่นเคยนะครับ ตัวละครในวันนี้จะมีชื่อว่า Wukong Wukong นะครับเป็น Warframe ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหงอคงจากจีนนะครับ การจะหาชิ้นส่วน Wukong นั้นง่ายมากๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกคนต้องมี clan ใช่ครับ ทุกคนต้องมี clan สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะหา clan ยังไงนะครับ ผมได้เตรียมการหา clan ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลและรายละเอียดจะอยู่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ เมื่อทุกคนมี clan แล้วให้ไปที่หน้าเลือกภารกิจนะครับ เมื่อไปถึงหน้าเลือกภารกิจแล้วให้เลือกไปที่โดโจครับ เมื่อไปถึงที่โดโจให้เลือกเดินทางด่วน จากนั้นเดินไปที่แลบของเทนโน ในแลบของเทนโนนั้นจะมี Warframe อยู่หลากหลายตัวนะครับ ที่สามารถซื้อมา craft ได้นะครับ โดยบูปินของ Wukong นะครับ จะอยู่ราคาที่ 35,000 และชิ้นส่วนอื่นๆอีก 15,000 เมื่อได้ชิ้นส่วนแล้วทุกคนก็สามารถนำมา craft เพื่อเล่นได้เลยครับ วันนี้คลิปอาจจะจบไวหน่อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อให้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำตัวละครใหม่ๆออกมานะครับ ขอบคุณครับ